จะเดินผ่านไปก็กระไรอยู่ เดี๋ยวจะหาว่าไม่สนใจกันเลยนะฮะ จานเต้ยอะไรเข้าฝันก็ไม่รู้ฮะ ไม่รู้อะไรเข้าฝันแกนะฮะจานเต้ย บัลเลอร์บัตเทอร์ไป เหมือนเดิมฮะ มีเสียงยัง เสียงมายังฮะเสียงมายัง เสียงมายังสรุป ชัดเจนนะ เนี่ย ได้เรื่องไหม ทำไมราคามันช่างลดราคาลงมากันขนาดนี้ฮะ ฮะ2.4 ล้านเองฮะ 2-3กันไปแล้วฮะ ราคาล่วงกันสุดๆฮะ
ตัวท็อปที่เพิ่มอีกนิดเดียวขับเป็นแล้วนะ
อันนี้เขาไม่สบายนะฮะ เป็นโรค จิ๋มปูดนะฮะ สักนิดนึงไหนๆเราก็ผ่านมาแล้วนะฮะ โอ้โหขอเดินหน่อยนะฮะ ไม่สบายนะฮะ ดาหังออโต้พาร์ทนะฮะ เฮ้ย อันนี้ก็เฟี้ยวนะเนี่ย เป็นไง ได้ไหมSI เว้ย
ฮะเป็นทนอไหมฮะ
ไว้ก่อนฮะ
มีไปเขียนไว้แค่นี้พอ
ครับสวัสดีครับเปิดรถหน่อยดิ
อะไร
เปิดรถหน่อยดิเอาไปแขวนให้เอากินอะไร
เออไปแขวนเลยสิ 7-8 อัน
เอากินอะไรเจ็บแบบ
กินอะไรก็ได้แขวนไปเลย
จริงนะ หยิบ
ว่ารถระดับนี้เขายังต้องใส่
ยี่เป๋ไอ้นั่นอ่ะเดี๋ยวจะห้อยนะ
มีออเดอร์ยังพี่ มีออเดอร์ยังแพนแดม
มีคนสนใจแล้ว
ฮะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
มีคนสนใจมีคนสนใจ
คนไม่ดูเยอะมากนะ
ใช่
เอาไปใส่ดิเฮ้ยมึงรออะไรอ่ะ
ไม่กล้าเข้าไปเลยพี่
มาเนี่ย
นี่เดี๋ยวเรามาไปห้อยด้วย
ใส่เลยเหรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไป
ข้างหลังมันโล่งอยู่แล้วข้างหลังกับข้างหน้ามัน
ขันน็อตได้ไหมฮะ
เดี๋ยวผมเปิดให้เลยดีกว่าพี่
นะ
ไม่ต้องถามว่าได้ไม่ได้นะ
นี่เลยค่ะเจ้าของรถ
ไปเลยไปขันให้เรียบร้อย
เจ้าของรถ
กุญแจรถอยู่ไหนวะ
เจ้าของรถคือไอหัวปู
ค่ะ
ฮะ
มีอะไรจะอวด
ว่า ใครวะ
วันนี้คนถ่ายเป็นล้านเลยนะพี่
จริงเหรอ
โอ้โห
ถ้ามันติดอะไรเพิ่มอ่ะ
พิตตี้แทบจะกระโดดเกาะหลังคา
โอ้โห
ติดอะไรเพิ่มอ่ะ
เนี่ย เปลี่ยนน็อตพี่
ไม่ใช่ใช่ไหม ขอโทษนะที่เอามาถ่ายพารากอนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เกือบจะให้โอบอย่างนี้แล้ว
เฮ้ยแต่คนแม่งไอ้นี่เยอะนะกระแสแม่งมาได้นะ
พี่โอบรถไม่มีประโยชน์
ถ้าเจ้าของรถอยู่จะให้โอบเจ้าของรถละ
กระแสแม่งมาได้นะบอกไว้นะลูกค้าสั่งกันส่งไปทำสีที่นู่นนะ โอ้โหเฮ้ย อยากได้รูปตากล้องอะตอนเนี้ย รูปตากล้องมันไม่มีมีแต่รูปโทรศัพท์ พอเข้าไปลงคอมมันแตกเว้ย มันมัว
เนี่ยตากล้องเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวต้องรอสักพัก
ไหนอะเหมียว อ๋อเพียบเลย ก็ส่งเขาหน่อยดิ
ไม่ใช่ตากล้อง
ไม่อันนี้มันเป็นไฟล์โทรศัพท์มันเล็ก
อ๋อไปขยายแล้วแม่งแตก
ไอ้น็อตมึงจัดการไปเราไปที่อื่นดีกว่า หลวมไหม ได้พอดี โอเคมึงไล่เปลี่ยนเลยทีละตัว โอมแปะนี้ให้หน่อย
อะไรวะ
ตรงลิ้นตรงไหนก็ได้ข้างหน้าสวยๆสองอัน
เฮ้ยเห็นสติ๊กเกอร์ใน Avanza AZC Original มาจากไหนวะสีแดงสวยดิ
อ๋อไอ้นี่ตะหนุ่ยทำมาให้
เฮ้ยเจ๋งดีอ่ะมีอีกไหม
มันต้องอยู่ที่ตัวรถอยู่มีอยู่เอาไปดิมึงจะใส่ก็แปะก็แปะ โอมตรงไหนดีมาเนี่ย ว่าตรงไหนดี
มันก็ต้องมุมนี้แหละ
เออไป ใช่เปล่า กุญแจ กุญแจ กุญแจอยู่ไหนไม่รู้ ไปเร็วเดี๋ยวพิตตี้หมด โอเค หันไปเรื่อยๆไปแล้วนะเดี๋ยวมารับ
เกิดเลย
ฮะ
บอกคนถ่ายน็อตเพียบ ฮัลโหลครับ ครับผม
โชคดี
เอ้ยซิตี้กินค่าซ่อมเท่าไหร่
<laughs>
ครับ ค่าซ่อมซิตี้เท่าไหร่ ที่ head อะ
อะไรอ่ะ
เชื่อม head อะ
เคสซื้อกับเราไปเมื่อไหร่
อันนี้ซื้อไปเมื่อไหร่เอ่ย head นี้ เกือบ2 ปีอะ
เย็ดแปะ
เอาพอแค่ค่าแรงพอ 500พอครับ
500 พอ
ฝากไว้ที่ช่างสมเลยฝากไว้ที่ช่างสม ครับ
มีไหมเนี่ยเรามีพิตตี้ที่ไหนเนี่ยพิตตี้หมดแล้วอ่ะ มีแต่ไม่มีเลยอ่ะพิตตี้อ่ะดูนมนี่ก่อนแล้วกัน ดูนมไปก่อนนะ <laughs> ดูนมใช่ก่อน ไปไหนดี
เอามาขายเดี๋ยวคนงงว่าของปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยผสมน้ำมาไหม เฉพาะในงานโปรโมชั่น999 บาท 999 บาทน้ำมันเกียร์ออโต้ฮะ ไม่มีเลยครับ มี Rev Up Engine Treatment ฮะ ตัวนี้หล่อลื่นได้ทุกเครื่องยนต์ฮะใส่ไปปุ๊บ
อันนี้เติมเครื่องยนต์
ใช่ครับผม ลดแรงเสียดทานในเครื่องได้
ลื่นไหมครับ
ลื่นครับ ทนเหลือหลาย
อ๋อ คือยังไงฮะถึงแล้วนวดเช้านวดเย็นก่อนนอน
รับรองครับว่าสบาย
อ๋อ
ออปชั่นบนล่างมีหมดนะฮะ
อ๋อ
Rev Up Engine Treatment นะ
ราคาเป็นไงฮะราคา
ราคาเนี่ย799 วันนี้เราขายแค่500 บาทฮะ
เฮ้ยถูกเงี้ย
ถูกมากเลย เพราะว่าโปรโมชั่นในงาน
ดี อ๋อมันทำอะไรบ้างนะฮะเพิ่มแรงม้าไหมฮะ
นะฮะ เพิ่มแล้ว คือเอาไปแล้วอ่ะ มันก็เพิ่ม แต่ว่า
เอาไปแล้วมันก็จะเพิ่ม
ไม่รู้ เอาไปแล้วเพิ่มเลย
ฮะ
เพราะว่าเราไปลองมาแล้วครับเพิ่มมา2ตัวแต่บางคนก็บอกว่าไม่เพิ่ม แต่ว่าการประหยัดเนี่ยเพิ่ม
บ้าบางยี่ห้อก็บอกเพิ่ม40ม้า
โอ้40ม้าเป็นไปไม่ได้ มันไม่ใช่เทอร์โบต้องไปหาน้าแจ่มมา40ม้าฮะ
เฮ้ยโหนี่คุณไม่ได้ดูในคลิปโปรโมทเขาแต่ละอันเขามาเยอะๆงั้น้เลย
โอ ยมันไม่ถึงขนาดนั้นเราอยู่พื้นความเป็นจริงคือจริงๆแล้วจุดเด่นของเขาคือการลดแรงเสียดทานลด friction นะฮะ
โอเค เนี่ย นะฮะ
เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีจากเครื่องจักรที่อเมริกาพอลดแรงเสียดทานได้ก็ลดค่าใช้จ่ายได้นะฮะนี่คือความจริง
โอเค โอ้โห ขนาดนั้นเลยฮะ
<laughs> เพราะเราไปมันมีวิจัยมาฮะ เรียกว่าเป็นจิ้นทรีทเมนต์นะฮะวิบวับสวัสดี
ดีกว่าทุกยี่ห้อในท้องตลาดโอ้พูด
<laughs> อะไรนะ ดีกว่าทุกยี่ห้ออะไรล่ะของเขาก็คงดีแต่ของเราก็ดีของเราอ่ะ <laughs> แต่ใช้
อะไรอ่ะ
นั่นแหละนะฮะใช้ไปก็เดี๋ยวรู้ฮะเพราะว่าเราใช้กันมาแล้ว
คุณผมเห็นว่ายี่ห้อเนี่ยอย่างบางยี่ห้อที่เขาบัฟกันน่าดูนะฮะ
ครับอย่าไปบัฟกันเลยฮะ
อ๋อคุณไม่บัฟก็เลยฮะ
ให้ลูกค้าเลือกเลยครับผมก็ตัวน้อยๆฮะ
อ๋อ นี่เป็นคนดีนะเนี่ยนะฮะ
<laughs> ธุรกิจต้องอย่างนี้ฮะ
ยอด นี่ผมชงแล้วชงอีกคุณก็ยังไม่เข้าทางผมเลยนะ
ครับไม่เป็นไรครับผมขายได้
โอ้ ยผม
ขายไม่ได้ก็นั่งยิ้มต่อไป
ผมก็สายสร้างงานให้คุณนิดหน่อยนะ
น้ำมันเครื่อง 999 บาทฮะ
โอ้โหแล้วมันเครื่องอะไรมันจะถูกเป็นขี้ขนาดนั้นครับผม
ก็ได้สปอนเซอร์มาแล้วมาขายไงฮะ
อ๋อ
โปรโมชั่นในงานครับผม
ปกติ ชัดเจน
โปรโมชั่นในงาน
ที่อื่นไม่มีด้วยนะ
ที่อื่น 2,000 วันนี้เรา 999 บาท
ปกติราคาเท่าไหร่นะฮะ
2,000 ครับ
ถ้าที่อื่นต้องหลังไมค์
2,000 ถ้าไป search ในเน็ตอยู่ประมาณ 1,500 นะแล้วก็เราขาย 999 บาท fully synthetic หาไม่ได้แล้วนะครับ
5W40 โอ้โห
เพราะเฉพาะงานนี้นะฮะ
แล้วบูธนี้ไม่มีพิตตี้เลยฮะ
มีพริตตี้นี่พริตตี้โดนนี่เราดูพริตตี้ฮะชุดพริตตี้เราเป็นไง สุดยอด
เรียบร้อยมากฮะ โอ้โหเดินตามหาพิตตี้อยู่นี่
นี่นะครับพริตตี้เรา อันนี้โดน
ผมมาเลยผมต้องมีไม่มีสักบูธเลยอ่ะเรามาช้าเกินไป
ก็มาซื้อได้นะ นี่ดู Spark ยัง Spark
เรามาช้าเกินไปแม่งนะฮะ
ตัวใหม่
นี่ดูนะมองแมนก็มีป้ายเป้ยดูนะฮะก็มีแบบว่าถือแบบ
นี่ เล็งโอ้โหนี่นะ
อะไรวะ CJI ICG นะฮะ
โน่นบิน Spark บินอยู่
ไหนฮะอ๋อ
นี่ผมฝากนี่ด้วยครับผม นี่ครับสีขาวครับ1แถม1
มันคืออะไรครับ
น้ำมันครอบจักรวาล
อ๋อเหมือนโซแนกสมัยก่อน
เป็นน้ำยาหล่อแข็งมาพี่
ใช่แต่ว่า
ดีกว่า
ดีกว่า
นี่แม่เนี่ยทำไมทียี่ห้อนี้กล้าพูดอะครับผม
เพราะว่ามันใช้กับเรือ ยี่ห้อนี้ของชาวบ้านด้วย
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ของผมเอง
โอเค
ของผมเองมันงั้นๆแหละฮะ
โอเค
ใช้ก็ใช้
แต่มันแจ๋ว
มันแจ๋วครับแต่ว่าอยากใช้ยี่ห้อไหนก็เลือกเอาเลยแต่ว่ามันเป็นไทโบโลจี
มันแจ๋ว โอเค แต่พอนี้เนี่ยของคนอื่นปุ๊บ
เอาเขาเลยครับแม่งดี
ใส่ไม่เลี้ยง ยอดโอเคต้องอย่างนี้ชัดเจน
น้ำมันเครื่องครับ 999 บาทครับโปรโมชั่นในงานนะครับ
อันนี้ออกบูธอะไรครับคนนี้เนี่ย
fully synthetic
นะฮะ
แล้วเขาก็มาเจอกันครับ
มีคนถามน้าแจ่มเสมอว่า น้าแจ่ม
เฮ้ยเราไปเอาเครื่องมือเรามานี่เดี๋ยวมันจะดูด้อยว่ะ
อีกคนหนึ่
มา เอามาไหมเอามาไหม
งเมียเยอะ
ของเขาสีดำเราสีขาวไง
อีกคนหนึ่งไม่มีเมีย
น้าแจ่ม ถามหน่อย
ท่อน้าแจ่มนี่กี่บาทสำหรับยาริส
4,000 บาท
ลดได้ไหม
แพงที่สุดในงานนะฮะ
โอ้
แล้วบอก
ของ
โหดูไทย
ก็แพงบูธก็ไม่ออกนะฮะ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมเอา reflect ให้แป๊บนึง reflect
น้ำมันเครื่อง900
ไม่จะ
เดี๋ยว reflect ให้ reflect ให้
เฮ้ยเงาไป มันเงาไปไม่เอา
โอ้โหนะฮะ
มาอีกสักตัวไหมฮะ
เขาขายเขาลดกันเท่าไหร่ร้านหนึ่งเขาลดกันเท่าไหร่ 3,000 2,500นะฮะท่อนะแจ่มไม่ลดที่อะไรเลย
น้าแจ่ม แพงด้วย
นะฮะแพงก็แพง
สปาร์ค 20,000 นะ
สปาร์คไม่ขาย
นะฮะ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวดิมึงทีละร้านดิเฮ้ยทีละคน
ยังไงวะ
ไปเอาเลยเอาเลย
มึง ทีละอันดิ
เอาเลยเอาเลย
มึงพิตตี้ก็ไม่มีเสียงดังอยู่วะ
ถามนิดนึงอ่ะไหนๆมาเจอน้าแจ่มแล้วปีนี้โทนสีรถ
ฮะ ครับผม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 
segment รถเล็กๆสีไหนมาแรง
คือจริงๆเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยอย่าทำเสียงเข้มดิ
เซเว่นจอดตากฝน
ปาปาด้าบูก็มานะแต่ทีเนี้ยปาปาด้าบูมาแต่ว่าเมื่อวานก่อนเนี่ยผมเอารถมาเนี่ยขึ้นไปล้างเลยแดงแก้วก็โอเคนะ
แดงแก้ว
ใช่แดงแก้วก็โอเค
แดงแก้วก็เหมือนมาสด้า
แต่สวยกว่า
แต่สวยกว่าปิ๊งกว่าใสกว่า
ปิ๊งกว่าปิ๊งกว่าปิ๊งกว่าไม่มีเกล็ด
มีเกล็ดไหม ไม่มีเกล็ดแต่คือใสลึก
แต่มันมีมิติมันใสลึกถูกต้อง
พูดง่ายว่าใสลึกกำลังมา
ใช่ใสลึกกำลังมา
สีไหนที่คิดว่า ชาตินี้ไม่ควรให้เพื่อนๆแนะนำทำ
ตอนแรกจะไม่มาแล้ว
โอ้โหกูหาคำถามยากที่สุด
สีไม่เงา จริง
พี่อาร์ก็ชวนมานั่งรถด้วย
สีด้าน
ๆสีไม่เงาอ่ะมันไม่ด้านเนี่ยคือสีไม่เงาอ่ะอย่าทำแค่นึง
อือฮึ
นะครับหวือหวาวูบวาบนะครับถ้าอยากทำสีไม่เงาก็ทำที่อื่นจะได้สีไม่เงา
แหม ขายของเลยนะ
เลวเลวจริง
แม่งขายของ
ฝากร้านไงฝากร้าน
ฝากร้านเฮ้ยฝากร้านด้วยเดี๋ยวพอดีเข้าห้องน้ำ
ฝากร้าน ฝากร้าน โอเคนะฮะไปนั่นเขาเรียกว่าฝากร้าน
ได้ไหมมุกนี้ได้ไหม อ๋อฝากร้านไม่ฝากร้านคือเป้าให้หน่อยเดี๋ยวมา
นะฮะ ก็คุณไม่ได้มีร้านในนี้นี่
มี
ไม่มีร้านในนี้นี่
โดมไปงานเลยเหรอพี่
โอ้โหเฮ้ยดูที่ใครหลอกกันนะฮะ ไอดอลสองคนมาเจอกันอ๋อไม่ใช่ไอดอลโอเคครับ
ไอดอล เฮ้ยช่วงหลังใช้เอวไม่ได้
ทำไมฮะ
หมอบอกให้นอนนิ่งๆ
นะฮะ
ฮะ
นี่เราเป็นอะไรกันเนี่ยเรามาอะไรแล้วก็
อะไรวะเอา
เราก็
ช่วงทำอะไรกันเนี่ย
ไป
นั่งถ่ายกันเอง
เดี๋ยวเรามาคุยกับคนนี้หน่อยนิดนึง
บ้าหรือเปล่า
มาคุยกับคนนี้หน่อยโอ้
เมื่อกี้เขา
เฮ้ยเมื่อกี้ฝากร้านไปแล้วนะเก็บตังค์ด้วย
สวัสดีครับ ฝากนะ พอดีว่าโมอีแม็กนะฮะ
นะฮะ
อ่า
เฮ้ย ผมหล่อกว่าดิ เออโอ้ ของเขาได้ยาว
ก็แรงขึ้นครับแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ปลดความเร็ว
นะของผมได้ใหญ่ นะฮะ
นะครับแต่ถ้าเราอยากได้ความเร็วท้ายก็ต้องทำ Data ครับ
ไปเราไปพิตตี้กลับหมดแล้วอ่ะ
20,000ต้นๆครับ
ไม่มีเลยอ่ะ เรามาดูของอะไรที่มันแบบว่ามีราคาอะไรบ้างนะฮะ เรามาดูอะไรกันแบบที่มีราคากันบ้าง บิวสไตล์ด้วยนะฮะ ผมก็ใช้อยู่นะ นี่มันหล่อจริงอ่ะ718ก็มาแล้วนะเฮ้ยเพชรนะมึงดูอยู่นี่นะฮะ มาแล้วนะมาแล้วนะ
จานฝากโชว์ท่อหน่อย
ทำไมสีถึงเป็นอย่างนี้ครับอธิบายหน่อยฮะ
มีท่อไทเทเนียมนะครับพี่ แต่เราเอาไปเข้า อบความร้อนมา
คือเราอบให้มันเสมอกันทั้งอันเลย
ใช่ครับ
ให้มันออกเหลือง
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าใช้ไปนานๆนะฮะ
จะออกเป็นสีลุ้งปกติครับ
อ๋อก็คือจะออกเป็นลุ้ง
แบบนี้ครับใช่
ก็คือว่าถ้าใช้ไปนะโอเคในจุดที่มันโดนก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกับที่ท่อไทเทเนียม
ใช่ครับ
แต่คือตอนนี้ก่อนจะขายแทนที่มันจะมาเป็นสีแบบ เทาๆไม่สวยก็คืออบมาก่อนเลย
ใช่ ใช่ครับ
ถ้ารถแบบไม่ได้วิ่งรถบางคนนี่ใส่ท่อแล้วแบบไม่ได้ซัดอย่างเงี้ยจอดโชว์ก็สวยเลย
ใช่ครับพี่ แล้วก็เป็นการดัด
เพราะจริงท่อไทเทเนียมเนี่ยถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยนะเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับมันจะแบบ สีเทาๆอ่ะเขาไม่ได้เล่นสีเหมือนบ้านเรานะครับแท้เนี่ยมันจะมาแบบเทาๆเหมือนท่อแบบท่อเหล็กด้านๆน่ะนะครับอันนั้นจริงนะเมืองนอกเขาจะมาสีอย่างนั้นเลยเนี่ยแต่อันนี้ผมเคยเห็นจริงๆอันแรกเลยเนี่ย นะครับเมื่อวันก่อนผมมาผมว่าจะถามทีนึงแล้วว่ามันคืออะไร นะฮะ ก็คือไทเทเนียมแต่ว่าอบสีมาคือใส่ปุ๊บยกรถโชว์สวยเลยราคาเป็นไงครับ
จาก200,000ครับลดเหลือ 125,000
นี่นี่นี่ นี่ นี่ ดูราคาของแบรนด์เลยเฮ้ย IPE นะ ไอ้กูพูดถูกปะเนี่ย IPE ปะเนี่ย
ถูกครับพี่
โอเค IPE นะครับ ผมบอกเลยว่าท่อบ้านเราบางร้านอ่ะจริง แพงกว่านี้อีกนะครับ แพงกว่านี้อีก นะฮะนี่ของมีแบรนด์นะฮะ ดูราคา ผมว่าใครใช้35นี่
20,000 บาทนะ
718มียัง718
718มีจะเป็นสแตนเลสครับพี่
อ๋อเป็นเลทราคาเป็นไง
ใช่ราคาก็ในงานก็135,000แถมปลายคาร์บอน คันนู้นเลยครับพี่
นี่ เดี๋ยวเรายั่วหน่อยฮะยั่วกันหน่อยสาวก718นี่
เดี๋ยวเดินถามไปเลยก็ได้ครับ คือสายรอไม่เกิน2
นี่
แค่ปลายอย่างเดียว28,000นะครับ
นาทีครับ
อ่า
อันนี้ให้135ทั้งเซ็ต
นี่เป็นไง มีวาล์วเหมือนตัวเดิมฮะเหมือนในตัว
ใช่ครับมีวาล์ว
981 987อะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
แล้วเสียงมันจะเป็นไงเนี่ยเครื่อง
ดังนะพี่สี่สูบตัวนี้แต่ดังนะฮะ
ดังไหม เสียงได้เรื่องไหม
ได้เรื่องครับ
พี่ข้ามจังหวัดนั่นเอง
ครับผม
เอเลน monoblock ที่เหลืออยู่คู่หนึ่งอ่ะใส่ CBFC พร้อมใส่อะไร
ราคาโปรงาน auto salon เลย130,000 กว่า
monoblock นะ
อ๋อ monoblock เหรอ
ที่เรามีอยู่เหลืออยู่คู่หนึ่งอ่ะ
190,000
อันนั้นคือชุดนั้นเลยพร้อมใส่นะ
ใช่
190,000ครับ
190,000มีของเลย
มีของอยู่เหลืออยู่เลยคู่นึง
นี่อย่าลืมนะฮะใครสนใจนี่เลย นี่นี่ นี่
ได้
นะฮะบอกเลย ซื้อของในงานฮะตอนนี้เฟี้ยวมาก
ขอบคุณครับพี่กา
ครับผม เป็นไงใครเอาอ่ะ ใส่เลยมีเลยไม่แต่มันเป็น6 pot นะมันไม่4นะ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะเอา safe มี4 pot micro ด้วยนะไอ้4 pot mono ด้วย โทรไปถามไอ้บอกโทรกลับไปบอกเขา
สี่ pot mono นี่คือตัว monoblock เหมือนกันถูกไหม
monoblock เหมือนกันจะเป็น 4 pot ก็ถูกอ่ะ
เท่าไหร่
แสน หน่อยๆเอง
อ๋อแต่ไอ้ monoblock นั่นคือของใหม่ปะ190,000ไม่ใหม่ของเขา
ตัวโชว์
ตัวโชว์ใช่ไหม
monoblock 6 pot นะมัน240,000ต้องอธิบายเขาฟัง นะฮะ
ฮัลโหล อยู่ที่เอาน็อตมาใส่พร้อมน็อตเนี่ยน็อตตกน็อตมาใส่น็อตให้น็อตตกไม่ตก ได้เปลี่ยนน็อต ก็เดี๋ยวจากที่เห็น
ทำอะไรตาหนู
ฮัลโหลว่าไงพี่ครับ เข้ามาก่อนนี่กำลังใส่อยู่
รอบที่3กูก็ยังไม่เจอพิตตี้บูธนี้อยู่ดี
ไปแล้วพิตตี้ไปแล้ว
นี่พิตตี้กลับกี่โมงเนี่ย
โอ้โหเพิ่งกลับไปเมื่อกี้เองน้ามาพิตตี้กลับเลย หมดรอบแล้ว
ที่มาตอนพิตตี้จะอยู่ตอนไหนเนี่ย
อ้าวก็แบบพิตตี้กำลังจะกลับบ้านไงก็ถ่ายเสร็จก็รับกลับบ้านไปเลยไง
รอบแล้วหมดรอบแล้ว
อะไรวะ ไม่เคยได้เรื่องเลยอ่ะ นะฮะ
ไม่เจอนานคิดถึง
นะฮะ
ไม่ค่อยอยากมา
เราจะถ่ายก็ต่อเมื่อบีพิตตี้เท่านั้นนะฮะ นะฮะ
สี่ pot mono
พรุ่งนี้ นะฮะ ไม่มีแล้วว่ะ กลับไปที่รถเอ้ยมีคนจะประมูลยาดมว่าไง ครับ เดี๋ยวฝากก่อนหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือ strut box strut head drive strut tuner นะครับ ใครที่ต้องการราคาโปรโมชั่นใน auto salon เนี่ยที่ลดกัน 3,000 3,500 เนี่ยนะครับ สามารถ ใช้สิทธิ์นั้นที่ร้านผมได้เลยนะ โทรเข้าเบอร์ร้านได้สิทธิ์ auto salon เหมือนกันนะครับลดประมาณ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะฮะ Head Drive Tuner แล้วก็ บล็อกนะฮะ ส่วนอีกเรื่องก็คือเบรก LS แท้ห้างทุกชุดก็มีราคาลดพิเศษนะครับ 20-30% นะครับ อย่าง Civic FC เนี่ย Micro Six เนี่ยนะครับ ก็ลดสะบั้นหันแหละเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าอ่ะไหนๆก็ท้ายๆแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูโปรโมชั่น strut เนี่ยก็คือแจ้งกันไปแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ แจ้งกันไปแล้ว อ้าว แจ้งกันไปแล้วนะครับ strut นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูต่อนะครับ กับ เบรก นะฮะ strut box เนี่ยเราจัดไปแล้วมีบล็อก มี head drive นะครับแล้วก็มี tuner concept นะครับอย่าง ดีครับอย่าง tuner เนี่ยก็ลดประมาณ 2,000 บาท นะครับทุกรุ่นนะฮะไม่จำกัดจำนวนแล้วนะครับตอนนี้สามารถ เข้าไปจองที่เฟซผมได้เลยแล้วก็ head drive นี่เขาเรียกว่าถล่มทลายเลย head drive ลดแม่ง 3,500 นะฮะเพราะนั้นใช้สิทธิ์นั้นได้เลยส่วน บล็อกแต่ว่าบล็อกนี่ต้องรอสวัสดีครับแต่บล็อกนี่ต้องรอครับ บล็อกนี่จองต้องจองกันล่วงหน้านะครับแต่ว่า head drive เนี่ยมีเลยสามารถ walk in เข้ามาซื้อได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมีอ้าวค้าง เหรอครับ ค้างไหมฮะ สรุปค้างไม่ค้างครับ ถ้าค้างจะได้ log out ออกไปเลย ค้างไหมครับ ไม่ตอบสงสัยจะค้าง ถ้าค้างเราจะได้ตัดสัญญาณกันไปเลย นะครับยังไงครับ ค้างไหม ไม่ค้างนะโอเค ไม่ค้างนี้ต่อไปก็เป็นเรื่องของเบรก LS นะฮะ นะครับเราจะได้มาต่อที่โปรโมชั่นเบรก LS ในงานนะ LS มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ลด15%ค่ะ
ลด 15% นะครับเพราะว่า
ค่ะ
คำถามเยอะมาก ตอบราคาไม่ถูกนะฮะตอนนี้ คนขายเองก็ตอบราคาไม่ถูกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราผมพามาถามหนึ่งบูธเลยนะครับว่าโปรโมชั่นตอนนี้มีอะไรบ้างไล่กันเป็นรุ่นๆเลยนะครับ Micro Six
85,000ค่ะ
นี่นะครับ S4
X4 จัน282 99,000ค่ะ
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะอันนี้เอาใหม่เอาใหม่นี่นะ ของจริงแล้วเว้ยไม่ใช่มโนนะMicro Six 85ตรงรุ่น S4
282 99
99และนี่อีกคนนึงที่คนถามมาเยอะมากเลยก็คือ โมโน4 pot ใช่ไหม
โมโนสี่ใส่อะไรคะ
ใส่พวก FC
จานสอง
นี่ GK ครับถูกต้องครับ GK นะครับถูกต้อง
โมโนสี่ใส่ FC จาน332นะคะ ราคาในงานอยู่ที่ 170,000 บาทค่ะ
โคตรถูกผมบอกเลยนะฮะหายไปเยอะ
355 179,000 บาทค่ะ
หายไปเยอะอันนี้คือ4นะ อันนี้คือ4นะ ตัวโมโน4เนี่ย3 3 2 17 3 5 5 19นะครับแล้ว6อ่ะ
โมโน6355 204,000ค่ะ
หายไป400,000นะอะหายไป300,000น่ะ ใช่ป่ะ
หายไป30,000
เออหายไป30,000พูดผิด หายไป30,000ไม่หายไป30,000กว่าน่ะอ่ะไม่สามไม่ใช่สี่อ่ะสามกว่าเลยเพราะปกตินี่ก็คือ23อ่ะต้องมี23กว่า จะให้ลดกันยังไงก็คือ23อ่ะมีแน่ๆนะครับ ตอนนี้เหลือ
204
204,000นะครับ น่ะหายไปเยอะ